ให้เด็กๆดูหน้า 10 เลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง writing skills writing skills ของวันนี้นะคะ เราจะได้เรียนในส่วนของ paragraph structure เห็นคำว่า paragraph รู้มาอยู่แล้วเรียนมาตั้งแต่ม.5 แล้วเนาะมันคือย่อหน้าใช่ไหมคะ เป็นย่อหน้าstructure คือโครงสร้างนะคะโครงสร้างของย่อหน้านั่นเอง ดูที่ย่อหน้าแรกเลยนะคะ A paragraph is a basic unit of organization for writing a group of sentences that develop one main idea. ความรู้เดิมเลย ย่อหน้าก็คือเป็นหน่วยพื้นฐานของ organization ที่มันรวมตัวกันก็คือที่เราสิ่งที่เขียนนะคะ เป็นกลุ่มของประโยคเอามารวมกันเป็นย่อหน้า ซึ่งในย่อหน้านั้นจะมีเพียงแค่ one main idea. There are three parts to a paragraph. ในหนึ่ง paragraph จะประกอบไปด้วย A topic sentence, supporting sentences, and a concluding sentence. สามส่วนสามอย่างนะคะ พวกเราพอจะทราบไหมว่ามันคืออะไรบ้าง A topic sentence ใช่ค่ะ Supporting sentences เราจะเคยได้ยินแต่ main idea, supporting idea ใช่ไหม ก็คล้ายๆกันนะคะ supporting sentence ก็คือประโยคที่ไปสนับสนุน topic sentence นั่นเอง และส่วนสุดท้าย concluding sentence ก็คือประโยคสรุปใจความนะคะ เดี๋ยวดูไปทีละตัวเลยนะ รายละเอียดของแต่ละอันนะคะ เริ่มที่ a topic sentence ตัวเข้มๆนะคะ ดูที่จุด point แรกเลยนะคะ The topic sentence is the most important sentence in the paragraph. แน่นอนมันเป็นประโยคที่สำคัญที่สุดใน paragraph นะคะ It is the main idea of the paragraph. เพราะว่ามันเป็น <coughs> main idea เป็นใจความสำคัญ Thank you. เป็นใจความสำคัญของย่อหน้า The topic sentence control and limits the ideas that can be discussed in a paragraph. ยังไงเอ่ย Topic sentence มันเป็นตัว control เนาะ limit ควบคุมจำกัด idea ที่เขาจะต้องพูดถึงเนี่ยใน paragraph นั้น ได้เนาะค่อยๆไปนะ The topic sentence has two parts. แยกอีกละ ในประโยคของ topic sentence ก็แบ่งออกเป็น2 part เหมือนกันนะคะ คือ topic and controlling idea วันนี้แหละเราจะได้ทำแบบฝึกหัดเจ้า topic sentence นะคะ ฉะนั้นตรงนี้ต้องตั้งใจฟังนะ เพราะเดี๋ยวจะงงว่ามันคืออะไรนะ จริงๆมันไม่ยากเลย มันจะยากเพราะครูพูดนั่นแหละ หนูจะงง อุ้ยไม่ขำ <laughs> เดี๋ยวไปเติม sound effect เองก็ได้ อ่ะ ดูถัดไปเลยค่ะ The topic is the subject of the paragraph. Example อ่ะเขาให้ดูตัวอย่างประโยคมานะคะ The color yellow แล้วเขาก็ขีดเส้นใต้ว่าเจ้านี่แหละค่ะ คือ topic คือหัวของมันนะคะ ส่วนที่เหลือเราจะเรียกมันว่า controlling idea อุ้ยขออนุญาตนะ The color yellow is the color of mental activity หนูจะเห็นว่าเขาขีดเส้นใต้ the color yellow เจ้านี่แหละคือ topic หาก็จะเป็น topic ของประโยคนี้ ทีนี้มาดูซิว่า controlling idea คือตรงไหน แน่นอนมันก็ต้องคือส่วนที่เหลือของประโยคนั่นเองนะคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างที่ 2 เลยอ่ะดู point ที่ 2 เลยค่ะ ดูบรรทัดถัดลงมาเลยนะคะ The controlling idea limits or controls your topic to one aspect that you want to write about. หนูอาจจะงงว่า เอ้ย controlling idea คืออะไร หนูดูที่คำของมันเลย idea แล้วก็คำว่า control ฉะนั้นไอ้เจ้าสิ่งที่เขียนที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ ที่เขาขีดเส้นใต้แล้วบอกว่าเป็น controlling idea ตรงนี้ มันก็คือส่วนที่คอย control ให้เป็นไปตาม topic ที่เขาวางไว้ ไปในทิศทางที่ you ต้องการจะเขียนถึง พูดแบบนี้งงไหมเนาะไม่งงนะ ไหนลองมองหน้าครูซิ งงไหม คนที่เงียบแปลว่างง อ่ะ เอาใหม่ เช่น <laughs> ขอบคุณ เออ The color brown อ่ะ เป็น topic ละ ถ้าเราเห็นแค่คำนี้ โอเค สีน้ำตาล ทีนี้เราก็จะมีไอเดียเยอะแยะเลยแตกไปในสมองนะ อันนี้เราเป็นผู้อ่านนะ เฮ้ย สีน้ำตาล พอครูพูดสีน้ำตาลเนี่ย ห้ามดูหนังสือนะ หนูนึกถึงอะไรบ้าง
ไม้
เออ คิดถึงของกินบราวนี่คิดถึงไหมคิดถึงการสร้างบ้าน คิดถึงกล่อง อ้อ จะห่อของขวัญ packaging คิดถึง เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเราแตกกระสานซ้ำกระเซ็นไปหมดแล้ว ฉะนั้นเขาเลยต้องมีส่วนต่อขึ้นมาเพื่อที่จะ control ไอเดียออกมา อย่าเปะปะค่ะ คนผู้อ่านคะคนเขียนต้องการจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของ a desire for stability นี่ค่ะ นี่แหละเป็นตัวที่เรา control ไอเดียไม่ให้คนอ่านเนี่ยไปทางอื่น คิดไปทางอื่น ให้คิดมาทางนี้ เพราะคนเขียนต้องการจะสื่อเรื่องนี้ แค่นี้เองคือ controlling idea นะคะ จบเนาะในส่วนของ controlling idea กับ topic จบไปแล้วนะ นี่คือแค่ topic sentence นะคะ ต่อนะคะ ย่อหน้าถัดมานะคะ A topic can have more than one controlling idea แน่นอนในหนึ่งเรื่องเนี่ยมันมีได้หลายไอเดียใช่ไหม A topic ก็เหมือนกันนะคะ มีได้มากกว่า 1 controlling idea. For example, you could write one paragraph about the color brown indicating the desire for stability and another paragraph about the color brown indicating wealth. เห็นไหม Topic เดียวเลยคือ the color brown แต่มี controlling idea ไปแล้วหนึ่งคือ a desire for stability ความต้องการความมั่นคงใช่ไหม มี controlling idea อื่นก็ได้ เหมือนที่เขาบอกนะคะ indicating wealth เรื่อง wealth เรื่องอะไรเอ่ย ความมั่งคั่งเลยนะคะ ฉะนั้นในย่อหน้าอื่นก็จะไปพูดเรื่อง wealth อีกหนึ่งไอเดียก็ได้ นี่คือคอนเซปต์ของตรงนี้นะ นี่คือเรื่องของ topic sentence นะคะ จบนะ ไปส่วนที่ 2 ของ paragraph นะคะ คือ supporting sentences ประโยค support นะคะ คืออะไรไหนดูของเขาพูดกันก่อนเนาะ Supporting sentences developed the topic sentence แน่นอนมันก็ต้องไปช่วยในส่วนของ topic sentence ใช่ไหม develop ขยายขึ้นมาเนาะ They give the reader reasons, examples and more facts about the topic sentence. ประโยคที่จะเป็น supporting sentence นะคะ เอาไปขยาย topic sentence เนี่ย อาจจะเป็นมาในรูปแบบของการให้เหตุผล การให้ตัวอย่าง หรือให้ fact ให้ข้อมูลข้อเท็จจริง เกี่ยวกับ topic sentence เนาะ They must all be related to the topic sentence แล้วมันต้องเป็นยังไงด้วยคะ ต้อง relate กัน ต้องเชื่อมโยงกับ topic sentence ด้วยนะ เราอย่าไปหลุดออกไปนะ เราต้องไปตามที่เขา control ของเรามานะคะ ไปตาม limit ของมัน ต่อนะคะ The last sentence of your paragraph มาถึงประโยคสุดท้ายแล้วนะคะของ paragraph is called the concluding sentence พวกเราทุกคนน่าจะรู้จักเจ้านี่อยู่แล้วนะคะ This sentence signals the end of the paragraph เห็นปุ๊บรู้เลยว่า อ๋อ นี่คือจบของ paragraph แล้ว มาดูรายละเอียดของ concluding sentence นะคะ The concluding sentence is similar to the topic sentence มันคล้ายๆกัน บาง passage เนี่ยใช้คำเดิมเป๊ะเลยก็มี ถ้าเป็น reading สมัยม.3 เนาะ เราจะเจอบ่อยว่าบางทีตอนต้นเนี่ย main idea ประโยคนี้ พอตอนประโยคสรุป ประโยคเดียวกันเป๊ะๆก็มีนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆ แต่ตอนนี้เรา advance แล้วเราม.6 The concluding sentence can be written in two ways. ไอ้เจ้าประโยคสรุปนะคะ สามารถเขียนได้ 2 แบบเนาะ You can state the topic sentence in different words or you can summarize the main points in the paragraph. เมื่อตะกี้ที่ครูยกตัวอย่างสมัยเราอยู่เป็นเด็กน้อยเนี่ยมันง่ายๆค่ะมันใช้เป๊ะๆเลย แต่คือแบบ advance ขึ้นมาอาจจะเขียนได้ 2 แบบนะ แบบที่ 1 ก็คือเอา topic sentence เนี่ยมาซ้ำอีกหนึ่งรอบ แต่ใช้ different words ใช้คำที่ต่างไป ความหมายเดียวกันแต่เปลี่ยนคำ หรือเราจะ summarize เราจะสรุป main point ใน paragraph นั้นก็ได้ทำได้สองแบบนะคะ ยังไงก็ได้สุดท้ายจ้ะ Begin a concluding sentence with phrases in conclusion or in summary. เริ่มต้นประโยค concluding sentence ด้วยคำว่าวลีว่า in conclusion หรือ in summary ภาษาไทยก็คือสรุปแล้ว โดยสรุป สรุปสรุปสรุปนั่นเองเยี่ยมมาก ไปต่อที่แบบฝึกหัดเลยนะคะ Exercise 1 ลูกดูเลยค่ะ มีทั้งหมด 8 ข้อ เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จภายใน ดูซิว่าเขาไปทำอะไร ไม่เอา 3 นาทีพอ เพราะแค่ circle the topic and underline the controlling idea in each of these topic sentences 2 นาทีก็เสร็จค่ะ ลุยเลยค่ะ มาเฉลยด้วยกันนะคะ ข้อ 1 topic คือ เพื่อนตอบ the colors มีใครไม่ตอบอันนี้ไหม ขอไปอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ topic คือ the colors we wear อันนี้ครูไม่ตรวจแต่ว่าเวลาเราตรวจตัวเองเราใช้ปากกาแดงตรวจได้ไหม เวลาเราย้อนกลับมาดูว่า โอ้คาบแรกที่เรียนกับครูน่ะ อ๋อ เราผิดตรงนี้ เราจะได้ระวังตัวเองไง แต่ถ้าเราย้อนกลับมาดู หูคาบแรกเก่งว่ะถูกหมดเลย เราอาจจะลืมไปว่าในวันนั้นนะจริง ๆ เราผิดแต่เราลบ แล้วก็แก้ตามครูใช่ไหม ให้เราเห็นสภาพจริงของเรานะ เราจะได้รู้ตัวเองประเมินตัวเองได้ ผิดหมดจะได้ขยันขึ้น ถูกหมดจะได้ชื่นชมตัวเอง แต่ถ้าผิดหมดแล้วทำให้ถูกหมด ฉะนั้นส่วนที่เหลือนะ ขีดเส้นใต้คำว่า change our emotions เนาะโอเคค่ะ ข้อ 1 ผ่านไปช่างมันไม่เป็นไร ลองดูข้อ 2 สิ ข้อ 2 มีความหวังมากขึ้น Circle ที่ Very good. People who wear orange ไปค่ะ เก่งมากนะคะครูไม่เก็บคะแนนนะ แต่ครูจะขอฟังคะแนนเฉยๆนะคะ เพื่อประเมินพวกเราเนาะ ฉะนั้นส่วนที่เหลือนะคะ controlling idea ก็คือ like to communicate with others นะ ข้อ 3 จ้า Very good. People who wear red clothes. แล้วก็ controlling ก็คือ want to have fun. Anybody wearing red today? Nobody นะ ไม่มีใครอยาก have fun เลยนะวันนี้ ข้อ 4 จ้า จริงๆก็น่าสนนะ แต่ทีนี้ controlling idea มันจะแคบไป ถ้ามันเป็นแค่ about the person wearing them ฉะนั้นขอ controlling idea ยาวๆหน่อย เป็น Thank you. Controlling idea จะเป็น give a lot of information about the person wearing them นะยากหน่อยเนาะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผิดก็ดีแล้ว สนุกดี ไม่มีคะแนน ไม่ต้องซีเรียสฝึกผิดไว้ตอนนี้เยอะๆนะคะ ในห้องสอบจะได้ไม่ผิด ข้อ 5 ล่ะลูก Good. Patterns on clothing เอาแค่นี้เนาะ ข้อ 5จ้ะ6ค่ะ Very good. People who wear yellow แค่นี้นะ topic เนาะ Controlling ก็คือ are often creative 7ค่ะ
Turquoise.
Turquoise มีเพื่อนเบรกเดี๋ยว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 แปลว่าเรากำลังคิดระหว่าง turquoise one word นะ กับ turquoise is good for people ใช่ไหม
Turquoise
turquoise เฉยๆเนาะเออ turquoise เฉยๆดีกว่านะคะ ให้มันเป็น topic ไป แล้ว controlling idea ก็คือ it's good for people who have these decisions to make โอเค สุดท้ายจ้านะข้อนี้ง่ายเลย เพราะเรามีตัวอย่างจากข้างบนแล้วว่า people who wear yellow ฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็น people who wear green เนาะ เสียงจะต่ำลงทำไมเนี่ย โอเคค่ะ เก่งมากเลย 8 ข้อ 8 คะแนน เช็คคะแนนหน่อยค่ะ 8 ยกมือ 7 6 อันนี้ยกมือหนึ่ง